อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับ
ในยามที่ท้อแท้
วันนี้
ขอเพียงแค่คน
เปิดแปลงนะครับ
หนึ่ง
เปิดแปลงให้
จะคิดถึง
ควายหนึ่งแปลงนะครับ
และคอยห่วงใย
ก็รู้สึกเขา
ในยามที่ชีวิต
มีความสุขนะครับ เดินกินกันสนุกสนาน
หม่นหมองร้องไห้
ก็หญ้ายาวนะครับ
ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ
ก็เกิน 90 วันก็แทะเล็มได้นะครับ
สักคน
รากแข็งแรงนะครับ ก็เราก็ ปล่อยให้เขากินตามอัธยาศัยนะครับ
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่าง
มุมนี้ก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับ
มันขาดมันหาย
นี่ครับชีวิตเกษตรกรบั้นปลายของชีวิตนะครับ
ใครจะช่วยเติม
ก็
เพิ่มพลังใจ
อยากให้ ทุกฝ่ายได้
ให้ฉันได้เริ
ซึมซับ่นะครับ
มต่อสู้อีกครั้ง
ชีวิตเกษตรกรก็สู้
บน หนทางไกล
ทุกเรื่อง นะครับ อันนี้เราก็ เลี้ยงควายฝูงนะครับ เพื่อผลิตลูก
กำลังใจ
แต่ตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ทั้งวัวทั้งควาย ราคาตก โคนมก็ไม่รอดเหมือนกัน เจอวิกฤต มากมายไก่กอง
ให้ ชีวิต
กำลังรอ
ได้มีแรงใจ
ผู้ที่ มีความสามารถมาแก้ไข
ให้ ดวงใจ
เพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยในทุก
ลุกโชนความหวัง
อาชีพไม่ว่าจะพืชสัตว์ประมง
กำลังใจ
จะได้อยู่รอดกันท่านดูนะครับ
จากใครหนอ
คนไทยไม่ใช่ไม่มีฝีมือนะครับ
ขอเป็นทาน
เรามีฝีมือนะครับ
ให้ฉัน
แต่ว่า
ได้ไหม
เรายังขาดโอกาส
ดัง
เรายังขาด
หยาดฝน บนฟ้าฟ้า
ช่องว่างที่
ไกล
จะได้รับการเติมเต็ม
ที่ หยาดริน
จาก ภาครัฐ จาก
สู่
โอกาสในเรื่องของการตลาด
แห้งก
ในทุกชนิด ทางด้านการเกษตรครับ